อ่าอ่ะท่านมาแล้ว
อ่า
อ่ะตอนนี้คุณสรวงศ์มาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอประทานโทษด้วยครับพอดีติดงานอยู่ก็เลย
เข้าเข้าใจเลย
ไม่เป็นไรครับ
เมื่อวานนี้ตอนโทรไปก็รัฐมนตรีก็ประชุมอยู่
ได้ จ้าจ้าจ้าได้ครับพี่ครับ
<laughs> ก็เลยสลับแขกกันนิดหน่อย
ครับผม
รัฐมนตรีเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยคุยกับทางฝ่ายค้านเรื่องของเอ่ออภิปรายไม่วางใจเดี๋ยวแถมอภิปรายนิดนึงก่อนนะคะก่อนจะไปมหาสงกรานต์ว่าในส่วนของทางด้าน
ครับผม
รัฐบาลเองนี่มีการเตรียมตั้งรับยังไงคะเพราะว่า ได้ข่าวมาบอกเห็นมีจัดคนยี่สิบองครักษ์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยี่สิบคนเนี่ยเห็นคุณโอปอบอกเตรียมแล้วนะผิดข้อบังคับจะประท้วงอะไรเงี้ย
ก็อย่างอย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบอะครับคือเราอยากให้มันเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์นะครับ
ค่ะ
คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าดูแล้ว รับได้ก็โอเคครับแต่ถ้าอันไหนที่มันผิดข้อบังคับแล้วมันไม่สามารถปล่อยผ่านได้พวกผมก็ต้องทำหน้าที่ครับผม
อืม
อ๋อแต่ไม่ใช่แบบว่าพอพูดชื่อคุณทักษิณปุ๊บประท้วงปุ๊บปุ๊บอันนี้มันไม่เอาไม่ขนาดนั้นนะคะกลัว
<laughs> ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ ไม่ไม่ขนาดนั้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือการพูดถึงคนนอกนะครับพูดได้แต่โดยต้อง
ค่ะ
ต้อง ที่จำเป็นและไม่ทำให้บุคคลคนนั้นเสียหาย
อืม
อืมที่กลัวนี่คืออะไรไหมกลัวจะเลยตีห้าแล้วอีกวันนึงก็ต่ออีกเลย
นะครับ ไม่หรอกครับคือกรอบเวลามัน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 ก็ค่อนข้างจะเป็นกรอบอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ
ทุกครั้งที่เราลุกขึ้นประท้วงก็ตัดเวลาของฝ่ายรัฐบาล
ของฝ่ายรัฐบาลไป
นะครับ
อ่า
เวลาฝ่ายค้านไอ้ฝ่ายค้านเขาลุกขึ้นประท้วงหรือว่าอะไรต่างๆก็ตัดเวลาฝ่ายรัฐบาลไอ้ใช่ฝ่ายค้านไป
ฝ่ายค้านไปอ่า
ใช่ครับ
ค่ะแล้วข้อมูลในส่วนของกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยดิฉันเดาว่าไม่ค่อยน่าจะมีอะไรแต่ว่าในนามของเลขาพรรคแม่บ้านพรรคเนี่ยค่ะ
ครับ
ต้องมีการช่วยท่านนายกยังไงไหมคะ
คือคือจริงๆแล้วอ่า ด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับท่านนายกก็ก็ก็พร้อมผมเรียนตั้งแต่แรกแล้วว่าพร้อมในการที่จะตอบคำถาม ในการที่จะชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนนะครับอันไหนที่เป็นข้อเท็จจริงอันไหนที่เป็นผลงานอันไหนที่เป็นข้อกล่าวหานะครับท่านก็พร้อมที่จะ
ค่ะ
ที่จะตอบคำถามครับไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบครับ คือถ้าเป็นอะไรที่ลงถึงตัวเลขลงถึงรายละเอียด
อ่า
อันนั้นน่ะผมมั่นใจเลยนะครับคนในโลกนี้ ไม่ไม่ใช่แต่เฉพาะนายกนะครับ
ก็ต้องข้าราชการอ่ารัฐมนตรีกับทางทีมงานก็ต้อง support แหละ
คือคือเขา เขา คือท่านนายกอ่าถูกต้องคือท่านนายกก็คือคนนะ
ค่ะ
คือไม่สามารถรู้ได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่สามารถรู้ละเอียดได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ทั้งหมดทั้งปวงครับพร้อมที่จะตอบคำถามนะครับไม่มีอะไร
ค่ะกังวลไหมคะเขาบอกมีหลักฐานเด็ด อืม
ก็จริงๆก็ เป็นอะไรที่ พวกเราก็ดูอยู่นะครับว่าว่าจะเอาอะไรมาพูดนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงครับ
ค่ะ
ต้องอยู่บนหลักความจริงว่าเรากำลังตั้งญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
อ่า
นะครับไม่ใช่ว่าไม่ไว้วางใจคนชื่อแพทองธารอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในช่วงของ อ่าที่ท่านรับ
ทำงานอืม
รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยพวกผมไม่มีปัญหาครับ
ค่ะแล้วก็บอกว่าต้อง
อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่พวกคุณขุดมาแล้วแล้วจะเอามาเพื่อจะ
ค่ะ
discredit คนที่ชื่อแพทองธารอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ไม่มันมันก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่
ไม่เป็นธรรมเหรอคะหรือยังไงคะอ่าไม่เป็นธรรม
ไม่ไม่ไม่แฟร์ นะฮะ ถูกต้องครับ
อ่าในมุมของเพื่อไทยมองว่าไม่เป็นธรรมแต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่าต้องเป็นเรื่องที่จะถามเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องคุณแพทองธารเท่านั้นที่จะตอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ก็ก็ถ้าเป็นคำถามที่ท่านนายกคนเดียวเท่านั้นที่ตอบได้ก็ต้องเป็นท่านนายกตอบครับ
อ่าท่านนี้
ไม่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 คนอื่นก็ตอบไม่ได้อยู่ดีครับถ้าถามถึง เอ่อเรื่องในครอบครัวหรืออะไรต่างๆก็ต้องให้ท่านนายกเป็นคนตอบครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงอย่าลืมว่า เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม
อืม
ท่านอยู่ตำแหน่งมาได้หกเดือนท่านทำอะไรไม่ดีถึงขนาดว่าคุณตั้งยติขึ้นมาคือพูดง่ายอ่านแล้วก็คือไม่ใช่คนน่ะพูดตรงๆนะครับแต่ว่าก็โอเคก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านครับ
<laughs> อ่าก็ต้องตรวจสอบ
เป็นเป็นสิ่งที่ เขาต้องทำจ้ะจ้ะ
ค่ะ รัฐมนตรีอะเรื่องอภิปรายก็ว่ากันได้คุยกับนายกแบบส่วนตัวอะไรแบบว่าทะดูกังวลไหมคะ
ไม่ไม่ไม่กังวลครับท่านท่านท่านก็ถามตลอดนะครับตั้งแต่ตอนเรื่องมีปัญหาเรื่องญัตติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คุณอิงกังวลไหมคะ อืม ค่ะ
พอพอวันที่ท่านอาจารย์วันนอร์บรรจุ คือยอมแก้แล้วบรรจุเข้าไปปุ๊บก็วันวันที่ฮัมเพลงอะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าสักทีจะได้รู้ว่า
<laughs> ก็แสดงว่า ชิลนะถ้าอย่างเงี้ย
ชะตาชีวิตตัวเองเป็นยังไง
เออ แสดงว่าชิลนะ
ใช่ไหมฮะ ไม่งั้นก็
ก็
เมื่อไหร่สักทีเมื่อไหร่สักทีเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ใกล้จะปิดสมัยประชุมก็ไม่อยากให้มัน่มีปัญหาอะไรครับ
ใช เดี๋ยววันที่สิบเมษายนนี่ก็ปิดแล้วอ่ะมาเรื่องของของรัฐมนตรีบ้างดีกว่า
ใช่ครับ จ้า
<laughs> เอาเพราะเดี๋ยวต้องเตรียมแล้วเพราะว่าหลายคนก็อยากจะเที่ยวแล้วนะสงกรานต์นะคะ
ได้ครับพี่อ้อ ครับผมครับผม
นะเล่าให้ฟังหน่อยว่าในส่วนของกระทรวงนี่มีโครงการอะไรบ้างคะ
คือจริงๆแล้วก็มีเยอะพอสมควรนะครับก็คือเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ก็ยังอยู่ก็คือจัดทุกผู้
ค่ะ
ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับเราก็ออกลายแทงมาแล้วว่าจังหวัดไหนมีวันสงกรานต์วันไหนวันไหลวันไหนนะครับออกมาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เอาเราเน้นจริงๆก็คือในส่วนของสนามหลวงนะครับซึ่งจะมีงานตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้านะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ไฮไลท์จริงๆจะอยู่วันที่สิบสองก็คือจะมีขบวนนะครับ จะมีขบวนจะเป็นเขาเรียกว่าคาร์นิวัลอ่ะจะเป็นขบวนแห่แบบใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะจะประกอบด้วยอะไรหลายๆอย่างที่
ค่ะ
อ่าพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้มันแกรนด์จริงๆนะครับปีที่แล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จปีนี้ก็อยากให้มันสำเร็จมากกว่าเดิมนะครับโดยการที่เราใส่งบประมาณใส่ใจเข้าไปเยอะขึ้นแล้วก็ปีนี้ซอฟต์พาวเวอร์เข้ามา
อ่า
ช่วยงานอย่างเต็มที่ครับในเรื่องของ festival ครับ
ค่ะสิบเอ็ดถึงสิบห้าถูกไหมคะ
ใช่ครับท้องสนามหลวงครับจะมีกิจกรรมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตการแสดงศิลปวัฒนธรรมและสำคัญที่สุดก็คือการเล่นน้ำครับ
อ๋อ อ่าก็คือใครเฉียดไปตรงนั้นเนี่ยได้เล่นน้ำแน่นอน
จ้ะ ถ้าถ้าใครไม่ได้ออกเดินทางออกต่างจังหวัดก็ไปครับช่วยกันครับแล้วก็จะมีร้านค้าจากกระทรวงพาณิชย์นะครับมีร้านธงฟ้ามีสิ่งต่างๆมากมายจากจังหวัด
อ๋อ
ทั่วประเทศมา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 ขายของกันครับ
ค่ะที่จอดรถจะพอเหรอรัฐมนตรี ต้อง
<laughs> ส่วนมากก็จริงๆแล้วก็อ่ามีมีในเรื่องของอ่า ของอ่า
รถสาธารณะเหรอคะ
public transportation นะครับก็คือรถรถสาธารณะนะครับก็คือก็ยังให้บริการอยู่ตลอดเวลาครับผม
อืม ค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่ามีเขาเขาอ่าแนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ไหวนี่ให้ไปอะไรนะทางน้ำ <laughs> ท่าน้ำมีท่า มี
ก็จริงๆแล้วก็ก็มีไปได้ครับจริงๆก็ไปได้ครับ
สิบสองท่าน้ำเออ
จ้ะจ้ะ
โอ้ดีจัง
<laughs> ได้ครับ
แล้วแล้วในจังหวัดอื่นที่ถามแบบนี้เนี่ยเพราะว่าคนกรุงเทพเขาเขาชอบบ่นน้อยใจไงว่าแบบเออถ้าถ้าไปถ้าไปแบบอะไรนะสีลมแถว
จังหวัด ครับ อืม
ครับ
ข้าวสารป้าก็ไม่ไหวอะไรอย่างงี้
เออ
คือจริงๆต่างจังหวัดก็มีทั่วทั่วประเทศนะครับแต่ว่าที่เน้นๆก็จะมีอ่าเชียงใหม่นะครับมีขอนแก่นนะครับมีสงขลามีนครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยครับที่ที่ที่เราค่อนข้างเน้นเพราะว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวจากจากต่างประเทศเข้ามาร่วมด้วยครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
อย่างมีกำหนดเรื่องเวลาไหมคะอย่างข้าวสารหรือว่าอย่างสีลม มี กำหนดเวลา
คือ คือณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูต้องคุยกับกทมนะครับแต่ว่าณตอนนี้ดูหน้างานเอาครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามันไหลมาได้ถ้าไหลจาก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 
ค่ะ อ่า
สีลมหรือว่าข้าวสารมาที่ สนามหลวงได้เนี่ยก็จะดีเลยครับเพราะว่าสนามหลวงก็จะมีกิจกรรมตอนกลางคืน
อ่า
เยอะพอสมควรเลยครับ
อืม อ๋อ
คือมีการแสดงมีอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมคะอันนี้เดี๋ยวฟรีนะใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่มีคนห่วงว่าอืมมันจะหนำไหมเพราะว่าได้ข่าวว่าโดนหั่นงบไปอะค่ะรัฐมนตรีอ่า
<laughs> ก็ก็จริงๆแล้วก็คือทำทำตามตามที่ที่สำนักงบเขาเขาพิจารณามานะครับก็พยายามที่จะทำให้มันมันดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยเนี่ยค่ะทางด้านของกระทรวงเนี่ยมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลยังไงไหมคะอืม
นะครับ โอ้แน่นอนครับมีทั้งกทมมีทั้งตำรวจท่องเที่ยวนะครับซึ่งจริงๆแล้วตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยจะกระจายไปอยู่ทุกพื้นที่เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เราพยายามจะใช้ สำคัญที่สุดก็คือพยายามจะใช้ตัวเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจท่องเที่ยวทั่วประเทศเนี่ยมีแค่ หนึ่งพันแปดร้อย นายเองนะครับ
ครับ
อ่า
นะครับก็ต้องใช้ในส่วนของตำรวจภูธรตำรวจนครบาลแล้วก็อย่างสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ เทคโนโลยีครับเข้ามาช่วยครับ
ค่ะแล้วนักท่องเที่ยวล่ะคะการดูแลนักท่องเที่ยวนอกจากนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยค่ะเรามีการประเมินกันไว้ยังไงไหมคะ
ปีนี้เนี่ยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในในช่วงของเทศกาลทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะจะมากันได้ประมาณสักสองล้านห้าแสนคนนะครับในช่วงในช่วง ช่วงสงกรานต์ประมาณสักสองวีคเนี่ยนะครับ
ค่ะโอ้เราตั้งเราตั้งเป้าถึงสองล้านเลยเหรอคะ
สองล้านห้าแต่ว่าเป็นเป็นคนในด้วยนะครับที่จะเข้ามาในบริเวณบริเวณงานนะครับ
อ่า ค่ะ
จ้ะ
ก็คือในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ที่เข้ามาเราก็พร้อมที่จะรับตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
นี่แสดงว่าท่านรัฐมนตรีเตรียมกางเกงซอฟต์พาวเวอร์ไว้ใส่สงกรานต์แล้วใช่ไหมฮะ
โอ้จะบอกว่าขายดีมากครับวันนั้นที่พอเป็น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 ประเด็นปุ๊บโอ้โหผมถือเขาเรียกว่าถือถือวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ
ใส่มาเป็นไวรัลเลยเอามาแบบถ่ายกัน แต่ว่าแบบ
ผมยังหาลายดอกบัวปทุมธานีไม่เจอเลยท่านรัฐมนตรี
อ่า เอาเพราะบอย
<laughs> ผมคนปทุมไง
อ่าต้อง
เอา
ต้องหาต้องหา
น้องบอย อันนี้อีกบอยหนึ่งค่ะผู้ดำเนินรายการก็ชื่อน้องบอยเหมือนกันบอย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
บอยก็หาอยู่ใช่ไหม
หาอยู่หาอยู่
อ๋อเออเอาแล้วของของทางสระแก้วนี่เป็นลายอะไรนะ
แต่สระแก้วจะเป็นลายผีเสื้อกับลายดอกแก้วครับ
อ๋อ
โอ้เออเราไม่เคยเห็นเลย
โอ้ท่านรัฐมนตรีใส่คงน่ารัก
สีหวานครับสีหวาน
หวานหวานใช่ไหมหวานหวานใช่ไหมโอ
ครับผมครั้บผม
แล้วแล้วช่วงปีใหม่ปีใหม่ไทยเนี่ยค่ะทางด้านของของรัฐบาลเองเนี่ยค่ะท่านท่านนายกกำชับอะไรยังไงไหมคะว่าแบบเอ่อไม่ต้องอยู่พื้นที่ต้องอะไรยังไงไหมคะ
อืม คือจริงๆแล้วหลังหลังหลังเอางี้หลังหลังจากปิดสมัยประชุมนะครับท่านนายกก็มีมีกระจายงานให้กับรัฐมนตรีทุกท่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งในในในส่วนของของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับให้ลงพื้นที่พบปะสสนะครับแล้วก็แบ่งแบ่งเป็นโซนแบ่งเป็นอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกจะจะมอบหมายการบ้านอีกทีครับ
ค่ะ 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 อ๋ออันนี้คือรวมรวมไปถึงเรื่องของการเมืองด้วย
จ้ะ
<laughs> ลงพื้นที่
ใช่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 ครับผม
อ่าเอาฝากฝากอะไรหน่อยค่ะรัฐมนตรี
ก็จริงๆแล้วก็ฝากพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับอ่าพวกเราเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในในในการที่มี service mind เป็นเป็นคนไทยแล้วก็มีที่เขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้มนะครับอย่าให้รอยยิ้มคนไทยหายไปแล้วก็ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางไปมาหาสู่กันไปกลับไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยครับแล้วก็สนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์ครับ
อ่าเดี๋ยวนะคุณผู้ฟังฝากถามอะไรเข้ามาเนี่ยนิดเดียวเดี๋ยวขอแอบดูก่อนหนูไม่ทันอ๋อบอกว่าอ๋อฝากป้องกันของเลียนแบบจากจีนด้วยครับซอฟต์พาวเวอร์ไทย
จ้ะ อ๋อได้ครับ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 
<laughs> คิดว่าจะถามอะไรขอบคุณมากค่ะรัฐมนตรีคะ
จ้ะ ได้ครับพี่บอยครับ
ค่
ขอบคุณคร
ขอบพระคุณครั
ะค่ะ
ับ
บพี่บอยครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะรัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
อืม